เอาไปที่จังหวัดขอนแก่นบ้านเฮาคือกันค่ะ ซ่อนตาขอนแก่นจัดงานสถาปนาคณะกรรมการสโมสรซ่อนตาขอนแก่นปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดตัวนายกสโมสรซ่อนตาขอนแก่นและคณะกรรมการบริหารชุดใหม่พร้อมซอยเหลือสังคมค่ะ ที่โรงแรมพุนแมนราชาออคิดขอนแก่นนายพันเทพเสาโกศลรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานงานฉลองการสถาปนานายกสโมสรซ่อนตาขอนแก่นและคณะกรรมการบริหารโดยมีซ่อนเชียนอรุณรัตน์บูรณบัญญัตินายกสโมสรซ่อนตาขอนแก่นพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนและคณะกรรมการบริหารสโมสรซ่อนตาขอนแก่นพร้อมกับสมาชิกร่วมงานท่ามกลางบรรยากาศของการแสดงความยินดีกับการรับตำแหน่งใหม่ของนายกสโมสรซ่อนตาขอนแก่นและคณะกรรมการทุกท่านค่ะ
ครับซึ่งสโมสรซอนต้าขอนแก่นก็ตั้งขึ้นโดยมีอุดมการณ์ในการยกระดับคุณภาพชีวิตของสตรีและเด็กผู้หญิงให้มีคุณภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับปรับปรุงสถานภาพสตรีทางกฎหมายการเมืองเศรษฐกิจและความเทียบเท่ากันทางด้านอาชีพโดยซอนต้าสกลภูมิภาคสิบเจ็ดเขตหกประเทศไทยนี่มีนายกสิบแปดสโมสร
ค่ะ
และสมาชิกกว่าหกร้อยคนคุณนิชา
ค่ะ
ในประเทศไทยนี่ครับเริ่มวิสัยทัศน์นี่แห่งวาระการทำงานเพื่อสตรีและเด็กของภูมิภาคสิบเจ็ดพร้อมกันอีกหกประเทศครับได้แก่ฟิลิปปินส์สิงคโปร์มาเลเซียฮ่องกงและก็มาเก๊า โดย ปณิธานของการคืนสภาพการสร้างใหม่และการฟื้นฟูสังคมและมิติด้านสตรีท่ามกลางวิกฤตหยุดโลกจากไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมกับความผันผวนทางเศรษฐกิจและการเมืองทั่วโลกต้องอยู่กับที่และปรับสภาพการทำงานและการประชุมแบบ New Normal โดยการสื่อสารออนไลน์และจากความร่วมมือร่วมร่วมใจกันนะครับของทุกสโมสรในภูมิภาคสิบเจ็ดเขตหกประเทศไทย เฮ็ดให้เขตหกนี่สามารถสร้างผลงานดีเด่น ได้รับทุนสนับสนุน เป็นรางวัลยกย่องตลอดจนทุนเพื่อการศึกษาแก่นักเรียนจากซอนต้าสกล และโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติประเทศไทยครับ
ค่ะจบบรรยากาศของการเปิดตัวท่านนายก คนใหม่นะคะ
โอ
นั่งรถส้ปอร์ตมาเมื่อกี้เนี่ย
ป้าเบิ่งชุด
เปิดประทุนมาโอ้โหสวยงามนะคะ
เบิ่งชุดนี่แหละครับ อืม
เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของสตรีและการเด็กผู้หญิงค่ะให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นพร้อม
อืม โอ้ยชุดมางามแท้ครับ
ค่ะ